สวัสดีครับ วันนี้จะมาส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะมาเช็ครถว่าเราได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกรองอากาศเลยครับว่าเรา ได้เปลี่ยนกรองอากาศใหม่เลยใหม่เอี่ยมเลยของใหม่ครับ หนึ่งเราเปลี่ยนกรองอากาศ สองดูน้ำมัน เบรกนะครับ เคาะๆดูก็ก็อยู่ประมาณนี้น้ำมันเบรกยังใสนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกอย่างไล่น้ำมันเบรกใหม่น้ำ อยู่ระดับนี้ F full อยู่ระดับสองขีดนี้นะฮะอย่าให้มันต่ำกว่านี้แล้วเกินกว่านี้นะฮะถ้าเกินกว่านี้มันจะดันออกนะครับ สามน้ำมัน power นะฮะ น้ำมัน power ปกตินะฮะอันนี้เราทำการเปลี่ยนถ่ายให้ หมดแล้วของเหลวทุกอย่างน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องโอเคนะครับ น้ำมันเครื่องโอเค อยู่ระดับ ให้อยู่ระดับสองเอ่อระหว่างกลางนะครับมาดูแบตเตอรี่นะครับอ่าซูมแบตเตอรี่นิดนึง แบตเตอรี่ยี่สิบ หกเดือนสามหกห้านี่ยังใช้ได้อีกนานนะฮะของปีนี้เลยเดือนสามนี่เดือน ประมาณเดือนแปด ข้างหน้าเครื่องพร้อมนะฮะของเหลวครบ เดี๋ยวเช็คไฟครับเดี๋ยวเช็คไฟอีก ไฟครบไฟใหญ่ไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบนะครับ แล้วยางมาดูยางนะครับ อ่า ยางหน้าปียี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นยาง โอตานิปียี่สิบเอ็ดนะครับ นี่เลยปียี่สิบเอ็ดสัปดาห์ที่ยี่สิบปียี่สิบเอ็ดมาดูยางหลังนะครับ ยางหลังยางใหม่แม็ก ไม่ใช่แม็กหล่อเฉยๆนะแม็กรับน้ำหนักได้นะฮะและก็ยางอ่า เอ็กซ์ ซี ดี นะฮะมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี เขาเรียก เอ็กซ์ ซี ดี รุ่นที่รับน้ำหนักได้เยอะแล้วก็แม็กไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะแม็กรับน้ำหนักนะครับ ไม่ใช่อยากได้แม็กก็เอามาใส่ไม่ใช่มันต้องแม็กรับน้ำหนักนะครับนี่แม็กรับน้ำหนักได้สามตัน สามตันถึงสี่ตันได้เลยนะครับ โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้ฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ